ในช่องสมัยเกาะยาว
สวัสดีครับ พามาท่องมาเที่ยวอีกแล้ววันนี้ <laughs> เออ เที่ยวฝนตกด้วยอากาศดีสดชื่นที่ริมหาด <laughs> มาเที่ยวชมทะเลวันนี้ ริมทะเลเป็นลมวันนี้เป็นลมแข็งอย่างแรงเลย <laughs> เป็นมาหลายวันแล้วลมเนี่ย เออ พายุมันเข้า <laughs> พายุมันเข้าวันนี้ มาเที่ยวชายหาดวันนี้ โอ้ล่ะขวด ชายหาดธรรมชาติบ้านๆของเรา เนี่ยเป็นลมอย่างแรงเลยวันนี้คลื่น <laughs> เข้าฝั่ง เป็นคลื่นเป็นลมวันนี้หาดไม่ค่อย น้ำกำลังจะลง <laughs> เออพายุเข้าหาด สมปรกไปหน่อยมีขยะทั้งนั้นเลย เป็นลมเป็นยุวันนี้พามาเที่ยว <laughs> เออบรรยากาศสดชื่นดี เออ บรรยากาศของทะเลอันดามัน <laughs> ทะเลอันดามัน วันนี้มันเป็นคลื่นเป็นลมเนี่ยคลื่นใหญ่เลย <laughs> ข้างบนเนี่ยเขามีที่พักมีอะไรมีโฮมสเตย์บ้านบ้านเนี่ย เออจะเรามาพักมาผ่อนแล้วก็เปิดภูเก็ตแล้ว เนี่ยวันที่หนึ่งเนี่ยก็เกาะยาว นุ่ยเกาะยาวใหญ่เนี่ยเขาจะเปิดแล้วถ้าจะ มาท่องมาเที่ยวที่เกาะยาวก็มาได้เลยนะครับ เกาะยาวเรามีดีต้อนรับ บรรยากาศดีธรรมชาติสวยงามบริสุทธิ์ เออ ชายหาดก็หลายหาดสวยๆงามๆ เออ ขึ้น <laughs> หาดสมปกไปหน่อยคลื่นมันย่อยวะเนี่ย เออ ทะเลน้ำทะเลพาคลื่นซัดขึ้นหา หาดขึ้นมา <laughs> ขึ้นช็อตหาด พายุขึ้นมาเต็มหมดเลยพายุเข้า ทะเลอันดามัน ปูลมปูลมปูลม เนี่ยบังกะโลที่เขาเอ่อที่โฮมสเตย์บ้านๆเนี่ย อ่ามาท่องมาเที่ยวพักผ่อนบรรยากาศดีหนีโควิดโควิดมาพักตามเกาะตามอะไรดีกว่า <laughs> สบายใจ มาอยู่เป็นเดือนก็ได้ แต่เกาะยาวแล้วนี่ก็ไม่มีแล้ว เราฉีดยากันครบ เก้าสิบเก้า เปอร์เซ็นต์แล้วที่เกาะยาวเนี่ย เออเขาฉีดยากันมาเที่ยวออกจากในเมืองในอะไรเบื่อในเมืองหนีโควิดมาพักผ่อนที่เกาะยาวดีกว่า <laughs> สบายใจ ไม่ไงมันจะว่า โอ้สุกมา เอาเชิญเลยนะครับวันที่หนึ่งเนี่ยก็เปิดแล้วเกาะยาวนุ้ยเกาะยาวใหญ่ <laughs> เออเดือนหน้าเนี่ย ขอเชิญมาท่องมาเที่ยวมาพักผ่อนที่เกาะยาวดีกว่าโควิดมามีแล้วเกาะยาว <laughs> เออ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบใจก็กดติดตามมาด้วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สมัยเกาะยาวช่อง YouTube นะครับสวัสดีครับ